อ่าเลยนะพี่ อันนี้เป็นท่อนิ้วครึ่งหมดเลยนะครับ ผมท่อเมน ผมก็แยกออกมาเป็นหกเป็นสี่หุ่นนะครับ ผมก็ลงบ่อนี้ หนึ่งจุด แล้วก็ บ่อนี้จุด บ่อนี้ลึกเมตรยี่นะพี่นี้ แล้วก็แยกไปตามตู้ครับ ก็มาอีกสองตู้ เดี๋ยวไปดูอีกร้านนึงพี่ พ่วงไปอีกร้านนึงครับผม นี่ครับ ผมก็พ่วงมาที่ท่องมานะครับ นี่เมน นิ้วครึ่งนะพี่ ยาวเลยฮะ ลงมาเนี่ยพี่ ลงมา นี่ฮะ เป็นนิ้วครึ่งหมดแล้วครับ ผมก็ แบ่งนี้เป็นบ่อหนึ่งครับผม แล้วก็นี่บ่อหนึ่ง แล้วก็อันนี้บ่อหนึ่ง แล้วมันก็แบ่งตรงสามทางเป็นตีหุ่นครับ ยาว ตรงบ่อนี้บ่อหนึ่งครับผม ก็เนี่ยพี่ยางตู้